อยู่ในเกม Genie Three Wish นะคะหรือว่าพร3ข้อของยักษ์ในตะเกียงจีนี่นั่นเอง เอาล่ะวันนี้เขาพกทุนมาเช่นเคยเลย 1,000 บาทมาลุ้นกันว่าเขาจะสามารถปั้นกำไร ได้เท่าไร ดูซิวันนี้เขาจะมี scatter ลงมาให้เราถึง3อันไหมเอ่ย ขอแบบปัวๆปังๆรับช่วงต้นเดือนกัน ไหนใครเงินเดือนหมดแล้ว ไหนใครค่าใช้จ่ายรุมเร้าใครเงินไม่พอใช้มารวมกันตรงนี้เลย มาหาค่าขนมมาหาค่าใช้จ่ายในบ้านกันดีกว่า แล้วบอกเลยว่าไม่ยากนะคะ เฮ้ยเดี๋ยว big win แตกมาเป็นที่เรียบร้อย เท่าไหร่ เท่าไหร่สี่แถว 5,660 mega win แตกมาแล้วนี่ไม่ต้องงอ free spin เลยนะโอ้โห อ๋อแหวนแหวนแหวนนี่ แหวนเท่ากับเชื่อมทั้ง5แถวเลยนี่ไงล่ะ ได้จากแหวน 4,800 เลยนะคะ เอาล่ะ เห็นไหมคะว่ามันง่ายมากๆเลย ใครที่อยากทำกำไรง่ายๆ แล้วก็รวดเร็วแบบนี้นะคะ add ไลน์ไปสมัครได้เลยที่ @88alpha นะ